เนี่ยปั่นจิ้งหรีดแล้วไม่มีอาการเวียนหัวหรือมึนหัวเลยโอ้ยบ้าบอครับแม่บอมหรือกิติกรเมธีนะครับเป็นหนุ่มอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น
เดี๋ยวคืนนี้มึงเจอกู แน่ ตัวคุณพ่อบอกว่าสงสารลูกมากมีลูกคนเดียว ไม่เคยตีลูกเลยมีแค่ดุด่าทำไมครูทำกับลูกตัวเองแบบนี้
วัย ยี่สิบสาม ปีเพิ่งผ่านการรับใช้ชาติผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้วครับโอ้โหบอมบอกว่าการลงโทษด้วยการให้ปั่นจิ้งหรีดนั้นไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยครับแหม
พอไปถามเพื่อน ก็ยืนยันอีกครั้งว่าเพื่อนลูกชายทุกคนต่างบอกว่าครูทำร้ายลูกจริง คนจึงตัดสินใจเอาเรื่องครูข้อหา ให้ลูกและเด็กๆเป็นแบบ เขาบอกมัน
คนนี้ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชม
ไม่ได้อะเขาเอาดำเนินคดีไม่อยากอยู่เจอแล้ว
นี่เป็นการเปิดตัวด้วยน้ำจิ้มปั่นเล็กๆน้อยๆให้ดูนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าเขาจะเด็ดดวงสมความร่ำลือแค่ไหนครับ
มหานครนิวส์อันดับสี่
อันดับสี่นะครับ
สิบรอบนะครับทำพร้อมกัน
ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะฮะมีการ
ไป
จัดกิจกรรมมอบโล่เชิดชูเกียรติ ให้นักกีฬาดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปีนี้ โดยที่ปีนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ น้องๆหมอนทองวิทยา ทีมฟุตบอลเวอร์นะครับ ก็รับรางวัลเขาบอกว่า ทีมกีฬาที่สร้างชื่อให้กับเมืองแปดริ้ว
ดูอะไรเนี่ยนี่เขาเดินตรงมากเลยเนี่ย เหมือน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็เป็นประธานมอบเลย
กับพอไม่ต้อง เมื่อกี้ความรู้สึกของบอมเป็นยังไงบ้างครับ
โล่รางวัลเชิดชูเกียรติ
ก็เฉยๆ เฉยๆเหรอนี้ถ้ากับที่
ให้กับตัวน้องๆนักกีฬาแล้วก็ผู้ฝึกสอนด้วย
เคยทำสุดๆอยู่ที่ประมาณกี่รอบ
นะครับ เนื่องในวันกีฬาแห่งชาติจังหวัดฉะเชิงเทรา
สี่ร้อยกว่า
ก็เหมาะสม
เดี๋ยวมาดูดีกว่าคนในพื้นที่อาจจะเป็น
นะครับ นักกีฬาดีเด่นเนี่ยนะครับ
ความสามารถพิเศษของคนพื้นที่นี้
เป็นทีมชักเกยอร์ นะในกีฬาเยาวชนแห่งชาตินะครับ ผลงานหนึ่งเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินนะครับ นักกีฬาอาวุโสดีเด่นเนี่ยนะครับ
เคยเคยปั่นจิ้งหรีดไหมปั่นเป็นปะเนี่ย
จากกีฬาอาวุโสแห่งชาติครั้งที่เจ็ด
ปั่นเป็นไหม ชื่ออะไรบ้างครับชื่ออะไรบ้าง
เป็นนักกรีฑานะครับ
ชื่ออะไร
ไพศาลเจริญศรีนะฮะ
แคทแคท แคท
ก็นี่แหละกีฬาที่สร้างชื่อแก่จังหวัดก็เอาไปเลยนะหมอนทอง
เค ตาล สิบรอบนะ สิบห้านะ
ก็เป็น
โอ้นี่ถอดรองเท้าอ่ะนี่
กีฬา กีฬา
โอ้โหตัวกล้ามมาก
เออครับเป็นกีฬาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
สิบห้ารอบนะไป
น้องๆสู้กันต่อไปนะครับ
มหานครนิวส์อันดับสาม
อันดับสามเดี๋ยวไปดูคดีนี้เขาบอกว่ามันมีการทำปลอมตัวเป็นรูปปั้น
ยังไม่ครบเลยเอาต่อเร็ว
แต่ปรากฏว่าไม่เนียน ต้องไปเรียนเอาใหม่ไหม
สี่สิบสาม
เออเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยทำตัวเป็นรูปปั้น อยากจะแบบว่าวันนี้สำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานบอกว่า
ห้าสิบโอเคห้าสิบรอบ
เออมันมีข่าวแปลกๆชวนขำในอิตาลีนะฮะเกี่ยวกับผู้ต้องหาหนีคดีที่พยายามใช้แผนตบตาเจ้าที่ตำรวจด้วยการเข้าไปยืนนิ่งๆ
มึนกันไปเดินโซซัดโซเซล้มไม่เป็นหน้าแบบนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า
แขวนตัวเป็นหนึ่งในรูปปั้นสามโหราจารย์
ไม่ใช่ใครที่ไหนจะทำได้อย่างบอมครับเป็นความสามารถเฉพาะตัวจริงๆเชื่อเลยครับคุณผู้ชมครับ
ในฉากจำลองการ การประสูติการของพระเยซูเอ
เราได้เห็นการปั่นจิ้งหรีดของบอมนะครับห้าสิบครั้ง
อนะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เมืองกาลาโตเน่นะฮะทางตอนใต้ของอิตาลี
แล้วก็นิ่งๆ ไม่มีอะไรทำเขาได้ต่อไปนี้เราจะลองให้เขาเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยครั้งนะ
ตั้งแต่ ต้นต้นธันวาคมที่ผ่านมาโดยภาพจากที่เกิดเหตุเผยเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
แต่พอมาหนึ่งร้อยครั้งเสร็จแล้ว นี่ครับ เริ่มอิสระขึ้นไปด้วย
ยืนยกมืออยู่ท่ามกลางรูปปั้นขนาดเท่าคนจริง
ไม่ใช่แค่เส้นตรงธรรมดานะครับ คิดว่า
โดยหวังว่าตัวเขาจะกลมกลืนไปกับบรรยากาศของฉากจำลอง
จะทำได้ครับ โอ้ พร้อมไหมครับพร้อมครับมาหนึ่งร้อยครั้งนะ
เพื่อเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเออ
เริ่มเลยครับ
แต่ทว่านายกเทศมนตรีฟาวิโอกุยโลนีของเมืองนี้เนี่ยกลับรู้ว่า เอ๊ะมันมีบางอย่างผิดปกตินะ เพราะรูปปั้นตัวนี้กลับสวมเสื้อกันหนาวสมัยใหม่ ที่มันดูแปลกต่างจากชุดโบราณของรูปปั้นตัวอื่นที่มีขนาดเท่าคนจริง
สำคัญคือท่าเขาเนี่ย ผ่านมาสามสิบหกที
คือ รูปร่างเท่าและได้ผ่าน
ท่ายังเป๊ะอยู่คือมือจับอย่างเงี้ย
แต่ปรากฏว่าชุดที่ใส่มันดู
แน่นแล้วก็มือข้างที่ปักพื้นเนี่ยไม่ใช่แค่แตะนะครับ
สมัยไปหน่อย มันมันไม่เหมือนรูปเหมือนโบราณเพราะโหราจารย์ที่อยู่ในช่วงเวลาประสูติพระเยซูมานานมากนะ เออตัวท่านนายกเทศมนตรีในตอนแรกเขาเกือบโทรศัพท์ไปชมทีมงานแล้วว่าสร้างรูปปั้นประกอบฉากได้สมจริง แต่ทันใดนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่ารูปปั้นเออนอกจากใส่เสื้อไม่เหมือนเนี่ยมันยังขยับได้
เก้า ร้อยนะครับ
Madò.
โดดูดิเออนี่ตำแหน่งเขาอยู่นะเออ คือใครไม่รู้ก็นึกว่ามีสี่
Madò.
ใครไม่เคย
<unintelligible>
เออ นี่นะฮะเขาบอกว่าขณะที่เขายืนดูฉากจำลอง ปรากฏว่าคือมันฟันนี่นะเหมือนจริงนะแม้เสื้อกันหนาวมันจะดูผิดสังเกตไปบ้าง
หนึ่งร้อยที
แต่ดูไปดูมาเออมันก็ดูก็เหมือนอยู่แต่สุดท้าย
ทำอะไรเขาไม่ได้ต่อไปนะครับจะเป็นการ challenge นะครับเราให้ภูมิไปช่วยคัดเลือกนี่คือตัวแทนของหมู่บ้าน
มันขยับได้ไม่ใช่แล้วเมืองไทยบอกว่าผีหลอกอะ
ที่คิดว่าจะมีความสามารถในเรื่องของการปั่นจิ้งหรีดแต่ว่าต่อไปนี้นะครับเราจะให้เขาแข่งโดยการปั่นจิ้งหรีดสามสิบรอบปั่นเสร็จ
นี่แหละครับสุดท้ายโดนจับที่แท้เป็นโจร
มหานครนิวส์อันดับสอง
แล้ว วิ่ง เดี๋ยวถามชื่อก่อนเลยคนแรกชื่ออะไรครับ
เอาวันนี้ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ชื่อหนู
นะครับ
พี่หนูนะครับ
เขาไปจับเครือข่ายยาเสพติด
โก้ กับเขต วินบอมวินบอม
แล้วคนที่โดนจับดันเป็นผู้สมัครสส
นี่แหละตัวท็อปของเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือน้องเขตที่เคยล้มไม่เป็นท่ามาแล้ว
ของพรรคประชาชน ในกรุงเทพมหานครด้วย
รอบนี้ยังกล้ามาอีกเหรอครับเนี่ยว้ายตายแล
นะครับ ก็
้
ยาเสพติดก็เรื่องใหญ่อยู่
ว
มีบอมนะครับชื่ออะไรครับ
แล้วแหละ แต่พอเป็นผู้สมัครสส
นุ่ม น้องชื่ออะไรครับโจนัส
ในพรรคที่บอกว่ากำลังรณรงค์เรื่องของ
สามสิบรอบนะถ้าอย่างนี้มือแตะพื้นตลอดนะ
ไม่มีเทาไม่มีส้ม นะครับ อ่าแล้วผ่านการ
โอเคนะครับ
กลั่นกรองคัดเลือกเข้าไปได้อย่างไร
โอเคพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเริ่มครับ
นะฮะ ผู้ต้องหาเนี่ยสี่คนหนึ่งในนั้นชื่อว่านายบุญยฤทธิ์นะครับเป็นผู้สมัครสส
นับด้วยนะฮะ
เขตสามสิบสามกรุงเทพมหานคร
เขตนี่เสียงเชียร์ดังมากอ่ะ
ของพรรคประชาชน
นี่เมื่อวานพลังประชาชนเอ้ยพรรคประชาชนก็จับได้สามสาม
คนที่ออกอาการก่อน
เออ
จับได้สี่หก
คดีนี้นะครับ
โอ้
ยึดของกลางนะฮะโอ้เงินสดล้านกว่าบาททองคำสี่สิบสามบาท บ้านแปดหลังนะครับอาคารชุดสิบสองห้อง นี่ฮะเป็นเป็นสินทรัพย์ที่พัวพันยาเสพติดนะ รวมถึงอายัดเงินในบัญชีอีกสามสิบล้าน รวมมูลค่าทั้งหมดนะครับของเครือข่ายนี้
มากแต่ของเรา
สองร้อยสี่สิบหก
ไป
ล้านบาท นะครับ
ความหวังของหมู่บ้าน
ทางตำรวจขยายผลมานะครับจนในที่สุด
ไปแล้วไป
มาพบความเกี่ยวข้อง ว่ามีการเปิดบริษัทบังหน้าเพื่อฟอกเงินจากการค้ายาเสพติด
แล้ว เออ
ซึ่ง
ตัวนี้
เครือข่ายนี้นะครับพบการเชื่อมโยงนะครับกับอีกสามบริษัท
ตัวนี้
มีเงินหมุนเวียนนับหมื่นล้าน
อืม
นะฮะก็เลยประสานกับปปง ดำเนินการตรวจสอบ แล้วก็พบหลักฐานนะครับว่าข้องเกี่ยวกับการค้ายาเสพติด
โอ้ยสรุป challenge นี้เละไม่เป็นท่าครับคุณผู้ชมครับ
แต่มีหน้าใบหน้าแบบไม่เบลอ
ไม่มีพี่ลงเบอร์หมด
เบลอ
เมื่อกี้เป็นยังไงบ้างสามสิบรอบ
เลยหมด นะครับ อ่า
มึนไหม
อ่ะ ก็เดี๋ยวตำรวจไปขยายผลต่อ
มึนใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ตอนที่เราวิ่งไปอ่ะเราเห็นเราเห็นข้างล่างเป็นเส้นตรงใช่ไหมแล้วทำไมอยู่ดีล้มอ่ะ
นะครับ ว่า บริษัทที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีที่ไหนอย่างไร
โลกมันหมุนนะ เหนื่อยไหม วันนี้เหนื่อยคนแรก
มหานครนิวส์อันดับ
เอาโกน ผมมันจะโกนเหมือนกัน
เอาคุณฟังอันดับหนึ่งพรรคส้มก็วุ่นอีกหลังจากผู้สมัครสสหนึ่งท่านโดน
อ๋อตอนแรกนึกว่าโกนู้นอ๋อผมก็นึกว่า โลกมันเอ็นไปทางโน้นเคยปั่นจิ้งหรีดได้เยอะขนาดนี้มาก่อนไหม
รวบตัวไป เออนะแต่ว่าก็ม
เคย แล้วไม่ไม่เคยลองแล้วเคยีเห็นเขาปั่นได้ร้อยหนึ่ง
ป้ายหาเสียงบางส่วนของผู้สมัคร
ถือว่าเป็นเรื่องแปลกไหม
เขาบอกว่าโดนทำลาย
เดินนิ่งด้วยนะ
เออ
challenge เมื่อสักครู่นะครับเราก็ได้เห็นนะครับถึงข้อแตกต่างของคนปกติ
เราเดี๋ยวกำลังดูหมุนขออภัยหมุนติ้วติ้วติ้ว
เห็นวันนี้เพื่อไทยเขาก็ไปแจ้งนะพี่
ทั่วไปนะครับที่ปั่นจิ้งหรีดสามสิบรอบนะครับ
เอาใช่ไหม
อันนี้พรรคอะไรเพื่อไทยเหมือนกันไหม
สับลอมสามสิบรอบนะครับ ถือว่าแปลกกว่าคนทั่วไปที่เขาสามารถปั่นได้แล้วก็ไม่มีอาการให้เห็นเลยนะครับวันนี้ขอบคุณ
พรรคส้มวุ่นอีกก่อเกียรติโล่แจ้งความยันไม่ใช่ทีมงานไปพังป้ายหาเสียงเพื่อไทย
เออตอนนี้เพื่อไทยเขาบอกว่า
ทุกคนมากๆนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนักเขตด้วยนะครับ
โอ้
ยังไม่ลุกอีกเหรอ
ขอให้การเมืองใสสะอาดหน่อย
น่าจะนั่งยาวนะครับแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับต่อไปครับ
มาพังป้ายเขาแล้วเอา เอาป้ายตัวเองมาตั้ง
เออ
ยิ่งกว่าเดิม
แต่เพราะเอิญติดก่อนแล้วคนจะมา
สักร้อยยี่ร้อยสาม
ฉันก็อยากได้ตรงนี้
ร้อยร้อยสามสิบ
ทำไงได้ไฟมีต้นเดียวตรงนั้นอ่ะ
ร้อยห้าได้ไหมร้อยห้าสิบแล้วกัน
เออจะติดตรงอื่นมันก็ตำแหน่งไม่ดีอ่ะ
อ่ะ ต่อไปนะครับปั่น
ครับ
นึกออกไหมมันต้อง
จิ้งหรีดร้อยห้าสิบที
คือมันต้องคู่ขนานกันเลยวัดกันไปเลยอ่ะ
เดินบนยางด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันไป
เออมันต้องไปหาหลักฐานเลยว่า
วงจรปิดมีไหม
ไปป้ายเขาทำไมพัง
เออติดป้ายได้ติดวงจรปิดด้วยดีกว่าเออดีไหมดีไหม
คุณผู้ชมครับผมได้ลองเดินบนยางดูแล้วนะครับ
เอานะฮะวันนี้ก็คุณก่อเกียรติก่อสูงศักดิ์ผู้สมัครสสกทมพรรคประชาชนนะฮะโพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงกรณีทีมงานหาเสียงของพรรคประชาชน
ยางแต่ละชิ้นเนี่ย เขาเรียกว่าความนิ่มเนี่ย แตกต่างกันเดินยากกว่าทางธรรมดาแล้วก็มีระดับสูงต่ำที่แตกต่างกันด้วยนะครับ
พังป้ายผู้สมัครสสเพื่อไทยที่คุณโด้งบอกไปแจ้งความนี่แหละ
และที่สำคัญคือหนึ่งร้อยห้าสิบครั้ง
เออ
แล้วมาเดินยางตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน
เอ อคุณก่อเกียรติบอกว่าถ้าก่อเกียรติไปลงสอนอลงประจำวันที่สอนอ
ว่าจะทำได้หรือเปล่า บอมพร้อมไหมครับพร้อมครับ พี่นานาคิดว่าเขาทำได้ไหม
เออนะฮะคุณก่อเกียรติบอกว่ากรณีที่คุณพงศกรรัตนเรืองวัฒนาเนี่ยนะครับผู้สมัครสสเพื่อไทยไปโพสต์คลิปวิดีโอ
โอ้โหมั่นใจมากอะ ความหวังของหมู่บ้านโอเค พร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ
กล้องวงจรปิดมีภาพปรากฏว่าทีมงานของตนไปทำลายป้ายบอกมีภาพคน
หนึ่งร้อยห้าสิบรอบนะครับ
เออ
งาน
หนึ่ง
คนทีมงานของคุณพรรคส้มเนี่ย
เออ
มาทำลายป้ายของคุณพงศกรแล้วก็นำป้ายของตัวเองไปติดแทนก่อนอื่นต้องขออภัยคุณพงศกรเป็นอย่างสูงในข้อผิดพลาดในการทำงานของผู้รับจ้างทำป้ายหาเสียงที่ผมได้ว่าจ้างจากบริษัทรับติดป้าย
นี่ครับ
ซึ่งไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นทีมงานหาเสียงนะ
ที่เราสามสิบรอบแล้วยังมีอาการเซ
เป็นผู้รับจ้างงานเท่านั้น
เออ
นี่เจ็ดสิบแล้ว
ก็ขอชี้แจงอย่างตรงไปตรงมา
บางคนเขาก็จะเอาป้ายขึ้นหลังรถกระบะผมเคยเห็น
พี่ว่าไง อยากอยากลองสักเจ็ดสิบดีไหม
แล้วก็ไปตั้งตั้งตั้งไปเรื่อยๆ
เออ
แต่ทีนี้มันก็เป็นมารยาทนิดนึงนะคนไหนเข้ามาก่อนก็ก็ไปเสาอื่น
คิดว่าแปลกไหมแบบนี้
อ่าถูกต้องแปลว่าเขาพร้อมกว่าคุณก็ต้องหลบเข้าไป ถูกไหมถูกไหม
เก้าสิบแล้วครับ
ครับผม
เออนี่นะแถวบ้านเราติดหน้าบ้านเรา
อ๋อ
หกสิบทีหกสิบที
ก็ได้นะ ถ้าใครอยู่ปทุมเพราะว่าเวลาเราจะเก็บเวลาเราเลือกเลือกตั้งเราเก็บง่ายๆไม่ต้องเอารถไปเข็นเก็บตรงนั้นตรงนี้มา
ลองไปสังเกตใกล้ๆครับตรงนิ้วที่เขาปั่นลงไปเนี่ย บุ๋มลงไป
เอาไปทำอะไร
บอกต้องฝากันลงกันแดดกันฝน
เป็นรูและที่สำคัญเป็นจุดเล็กๆบริเวณเดียว
เออ
คือหกโมงเย็นปุ๊บเก็บเลยใช่ไหม
และตรงช่วงขาที่เขาเดิน
อ่า
หลังเลือกตั้งอะไรอย่างเงี้ย
นะครับเราจะเห็นได้เลยว่า
ปุ๊บเราเก็บเลย ได้ไหมล่ะ
เออ
แต่ของเขาเป็นสมบัตินะ
ขอให้การเมืองมันใสใสสะอาดนะให้มันสร้างสรรค์ นะเรื่องเรื่องอะไร ทำไมสร้างสรรค์เลยเหรอ
ร้อยสี่สิบนะครับอีกสิบทีสุดท้ายครับ
พักแป๊บเดียวครับ
ร้อยสี่แปดนะครับ ร้อยห้าสิบ
มหานคร แอล ที เอ็ม เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ทำชีวิตให้คิดบวก
โยงทั่วไทย เชื่อมใจทั่วโลก
มหานครรอบทิศ
โดย จามร กิจเสาวภาค และสมศักดิ์ อยู่ประภัส สนับสนุนโดย กลิ่นเลมอนหอมสดชื่น กลิ่นลาเวนเดอร์หอมผ่อนคลาย หลอดฟ้าหอมเย็นสะใจ เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจ
อะไรนะครับ นี่ก็ดาวนั่น
ยาดมตราถ้วยทอง
น่ะเอาขึ้นมา
สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับมหานครรอบทิศอยู่กับผมดีเจบอยสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์นะคะแล้วก็ดีเจโต้งจามอนกิจเสาวภาคนะคุณผู้ฟังครับสิบข่าวไปเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวไปติดตามอีกสิบข่าวอันนี้รอบทิศทั่วไทยเดี๋ยวหาข่าวโค้งสุดท้ายตัวเลขกำลังงามมาฝากกันด้วยดีกว่าเอ
อะไรที่มันเพิ่งวันที่ยี่สิบเก้า
อ ว้าเดี๋ยวจะไม่ได้จัดรายการเพราะเดี๋ยวรายการต้องเปิดเพลงไง
เออ
เราก็ต้องเสิร์ฟตัวเลขก่อนเผื่อคุณผู้ฟังยังไม่มีเลขในใจแล้วเผื่อกระเป๋าตังค์เขาปิดอีก
ใช่
เผื่อเว็บกระเป๋าตังค์เขาหยุดปีใหม่ทำไงล่ะ
แต่ปีวันนี้วันนี้ลอตเตอรี่ออกวันที่สองแล้ว
ก็ถูกต้อง
ใช่ครับ น้ำสะอาด ไม่บอก ว่าใคร
ก่อนจะเดินทางกลับเนี่ยท่านนายกมาทักทายประชาชน
เปิดเลยครับ
ซึ่งประชาชนก็กล่าวขอบนายกรวมถึงขอถ่ายภาพกับนายกไว้เป็นที่ระลึกเนาะ
คุณผู้ชมครับมดแดงเจ้าของร้านน้ำแข็งมดแดงที่อยู่อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับที่น้องหมูของเรานะครับตามหานั่นเองซึ่งเขามีความสามารถพิเศษในการเปิดขวดด้วย
ก็แล้วก็มอบผ้าขาวม้าให้นายกด้วยโดยตะโกนบอกว่ารักนายกนะฮะ
ซุปเปอร์แปดแปดแปดนี่ผิด
อวัยวะต่างๆอย่างง่ายดายครับโอ้โหอะไรจะขนาดนั้น ซึ่งทำเอาน้องหมูของเราแล้วก็ทีมงาน
มหานครรอดทิพย์อันดับเก้า
ตาค้างกันไปเลยครับคุณผู้ชมครับมามาดูการเปิดขวดของพี่เขาครับว่าจะน่าทึ่งขนาดไหนตามน้องหมูไปชมกันครับ
อันดับเก้าวันนี้นะครับมาดู เนี่ยฮะ ผู้ชายท่านหนึ่ง
โอ้ย
สั่งที่ทำน้ำแข็งมาหนึ่งชิ้น
พี่มดแดงครับ วันนี้ผมเอาขวด
ปรากฏว่าเปิดลังออกมา
มาให้มดแดงเปิดเยอะเลยนะฮะ
ได้มาห้าสิบอัน
วันนี้เราจะดูกันว่าพี่มดแดงจะ
เป็นที่ที่คืนไหมหรือยังไงลังออกมา
ใช้อะไรในร่างกายของเราให้มดแดงเปิดนะครับผม
แกก็ตกใจใช่ไหม
ความสามารถพิเศษตรงนี้ ได้มาอย่างไรครับพี่
ว่า
ลืมคิดไป
แค่ชิ้นเดียวถ้ามาห้า
ก็เลยเอาสองอันเนี่ยใช้สองมือเปิด
สองร้อย สั่งมาสองร้อยสิบแปดบาทแต่ได้มาห้า
เราก็ต้องลองจับอันนี้มั่ง
นะครับ ครับผมแกก็เลยกลัวสิว่า
จับนี้ ปึ๊บลองกันดูปึ๊บอ๋อโอเคใช้ได้แล้วก็พัฒนาไปทำเป็นศอกเข่าศอกตีแปะเทียบ
เจ้าตัวติดต่อไปนะครับ
ท่าทางอะไรไปเงี้ย
ทาง
ได้ครับ
ร้าน
จับให้มันเหลือขนาดนี้
นะฮะ
จับตรงนั้น
บอกว่า เราขอส่งให้คุณทั้งหมดเลย
กดกดลงไปแน่นๆแล้วก็ยกขึ้นมา
เพราะเราเลิกขายแล้วครับ
มันจะมี หน่อยนึงกระแทก
โคตรโชคดีเลยนะ โคตรโชคดีเลยอ่ะ กลายเป็นว่าก็ได้ฟรีๆมาคือตอนแรกเนี่ยเจ้าตัวกลัวว่าแบบว่าเอ๊ะมันหลอกมันมันมันมาเก็บเงินไปเดี๋ยวมันจะมาเก็บเงินปลายทางอีกสี่สิบเก้าอันหรือเปล่าเราสั่งอันเดียวอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ โอ้มันดูง่ายมากอ่ะโอเคเดี๋ยวหมูลองบ้างนะ
อันนี้เลยเนี่ยนี่นะนี่
เออเขาเลยติดต่อไปที่ทางร้านในแอปส้ม
เนี่ย จับให้มันแน่นกันเลย
นะครับ เออร้านแอปส้มเจ้าของเขาตอบมาแบบนี้ว่าเอาไปเลยครับเราเลิกขายแล้วครับ
อืม
พี่ระวังแก้วนะ
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรต่อนะห้าสิบอันนะฮะ
เนี่ย เนี่ย ครับ
ก็ถ้าไม่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็แบ่ง
อันนี้อันนี้นะอันนี้นี่
กดล่างเหรอครับ
มาสักอันนะที่ทำน้ำแข็ง
ครับคนแรก
ไม่นะดูดูของก่อน
ปึ๊บใกล้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดังปึ๊ด
ตอนเนี้ย ว่ามันโอหรือเปล่าโด้ง
อ่า
ก็สองร้อยสิบแปดบาทเดี๋ยวก็มันยังไงที่ทำน้ำแข็งนี่นี่นี่
ออกมาอุ้ยออกมา
เอาไว้ชงเครื่องดื่มได้อ่ะ
เฮ้ยออกอะ
เหรอ
ไม่รู้เป็นยังไงนะเออสองร้อยสิบแปดบาทนะฮะ
ว้าว ต่อไปเป็นอะไรครับผม
ก็ถือว่าเป็นบุคคลโชคดี
ก็ท่าแปรเป็นแบบเหมือนแปรตะกร้ออะไรเงี้ย
ของปีนี้ไปแล้วกันนะจะเจอร้านค้าใจดีนะ
โอ้ย
มีที่ไหนอ่ะสั่งอันเดียวได้ห้าสิบอันร้านบอกเราจะเลิกขายแล้วเออ
โอ้ย
ถ้าขายดีคงไม่ปิดกิจการ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
เออมีอย่างนี้ด้วย
แน่โด้ง
ครับผม มันส่งมาให้ทั้งลังเลยไปเราก็งงเลย
เออเหมือนประชดอ่ะ
คุณผู้ชมครับอันนี้คือการเปิดแบบสองสองข้างสอง
อยากเจออย่างนี้บ้างจังเลยอ่ะร้านไหนใจดีอย่างนี้มา เออ
ก็มีส่งมาซ้ำแล้วซ้ำอีก
ข้างนะ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นมาคือใช้ข้างเดียว
กลัวเออกลัวจะเจอแบบว่าส่งมาแล้วบอกว่า
อันนี้ผสมมวยไทยด้วย
อ่า
เก็บเงินปลายทางเพิ่มนะอะไร
แทงเข่าไปเลย
แกวแล้วตึ้งตึ้งเงี้ย
มันเสียเวลานะ
เอามาประยุกต์ใช้กับการเปิดขวดนะฮะ ต่อไป
มหานครรอดทิพย์อันดับแปด
ถ้าขอเป็นในส่วนอื่นที่ไม่ใช้ขาใช้เท้าได้บ้างไหมฮะ
รู้สึกเน็ตผมเป็นอะไรไม่รู้
ได้ครับก็เป็นศอกครับ
โอเคเราจะใช้ศอกในการเปิดครับเดี๋ยวเรา
มันจะช้าๆใช่ไหม
ใช่มันดูอืดๆนะสิ้นปีเหมือนสิ้นใจเหมือนกันนะ
มาลองดูนะฮะ
โอ้ยคนมันช้าเนาะ
เน็ตเนี่ย เออ
เอ อมามามาเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนนะครับเรื่องชาวบ้านคืองานของเรา
ดูชิลมากเลยอ่ะ ชิล
นะฮะ
ศอกพี่ก็ทำได้ขาพี่ก็ทำได้
อดีตสามีนางเอกดัง
เออ
แต่จริงๆนะครับผมมีคนที่ทำได้มากกว่านั้น
วันนี้ถูกศาลจับสั่งจำคุกตลอด
เพราะว่าวันนี้
ครับ
ข้อหาฉ้อโกงนะครับ
ตะกร้อเห็นปะ
เห็นปะใส่ใส่ที่คาดผมมาแบบเออเหมือนเลยอ่ะ
ตะกร้อ เขา
จะเป็นนี่
มง
เรารู้ว่าใคร
และทำให้ขวดเปิดได้
เรารู้ว่าคือใคร
ได้ครับผมอยากเห็นเหมือนกันครับเพราะผมจำไม่ได้
นะครับ เอ่อ
เพราะว่าน้องเขาพันผมบอกว่าเขาเป็นนักตะกร้อมาก่อน
เจ้า เจ้าหาวลี่นะอดีตสามีของนางเอกดัง
ใช่ ในส่วนของทักษะเรื่องตะกร้อของเราเป็นยังไงบ้างครับน้องภู
หวังลี่คุณนะฮะรู้จักกันไหมฮะ
น้องภู เอาเหรอนึกว่าคาดมานี่เป็นนักตะกร้อหรือเปล่า
หวังลี่คุณ เออ ครับตัวสามีเขาโดนข้อหาฉ้อโกงแล้วก็ให้สินบน
อ๋อ
จนกว่า
นะครับ
จะจะเปิด
ศาลระบุว่า
แต่ขวดจะแตก
ไม่หัวจนกว่าหัวจะเปิด
คดีนี้เนี่ยไปฉ้อโกงประชาชนถึง หนึ่งพัน ล้านหยวน คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพัน ล้านบาทอะนะฮะ เพราะฉะนั้น
โอ้เจ็บ
ถือเป็นความผิดร้ายแรงโดนศาล
เสียงแบบ เสียงแบบ
เสียงดังมากอ่ะ
สั่งจำคุกตลอดชีวิต
แล้วสมัยที่เราคุยไว้โปรไฟล์เราบอกว่าเป็นนักตะกร้อทำไม
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่จีนนะครับเพราะว่า
เออ
นางเอกนางเอกคนนี้เป็นนางเอกดัง
อะไรอะครู
เอามาจากไหนอีกทีไหมอีกทีไหม
แล้วก็ตัว ฝ่ายชายเนี่ยก็เป็นที่รู้จัก
อาจจะทำได้
ครับ
ปรากฏว่า ไป
น่าจะแตกแล้วตอนนี้
โกงเงิน นะครับไป
คุณผู้ชมอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับอันนี้
ไป โกงเงินของ
น้องเขาต้องใช้
คนจีน
เวลาในการที่จะฝึกหัวให้แข็งเนี่ยเป็นระยะเวลานานพอสมควรนะฮะคุณผู้ชมไม่สมควรลอกเลียนแบบนะครับ
บ้านที่นู่น นะครับ นะฮะ ก็ทางต้นสังกัดของหวังลี่คุณเนี่ยออกมาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายใดๆ
คุณผู้ชมครับโดยปกติแล้วพี่มดแดงเนี่ยฮะจะใช้ความสามารถในการเปิดขวดของพี่มดแดงเนี่ย
การกระทำนี้เป็นการกระทำส่วนตัวของทางฝั่งสามี
จะใช้
นะครับนางเอกเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
ถือสองขวดแล้วก็เปิด
แต่ก็ต้องยอมรับว่าได้รับ
หนึ่งขวดนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะให้โจทย์พี่มดแดงว่าจะให้เปิดแบบสองขวดโดยการถือสามขวดนะครับนี่นี่นี่อย่างนี้
ผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ละครหลายเรื่องถูกระงับการออกอากาศ นะครับ ต้องหันไปเล่นในพวกละครสั้นช็อตดราม่า
แต่ว่าสองขวดจะถูกเปิดนะครับโดยขวดเดียวจะใช้เป็นตัวเปิดนะฮะ
ดูไหมนี่หน้าตาสวยไหมนี่สวยไหม
คิดว่าจะทำได้ไหมฮะ
นี่คนนี้นี่
น่าจะได้นะ
อ่า
น่าจะได้
ครับ
ก็วัน ที่อ่านคำพิพากษาเนี่ยครับมีรายงานว่า
พร้อมแล้วฮะคุณผู้ชมจับตาดูดีๆนะครับ
ภรรยาเนี่ยไม่ได้เดินทางมาร่วมฟังนะครับถ่ายละครอยู่ นะฮะ
เฮ้ยพูดได้ด้วย
แล้วก็ต้องมาเจอวิกฤตจากผลคดีฉ้อโกงของทางอดีตสามีด้วย
โอ้ยเห็นแล้วเจ็บแทนพี่เขาเลยครับคุณผู้ชมครับ
ก็ทำให้เธอเนี่ยถูกถอดพรีเซนเตอร์อะไรหลายตัว
ไม่ว่าจะเป็นการเปิดขวดด้วยอวัยวะส่วนไหน
ครับ
นะครับ
พี่มดแดงของเราสามารถจัดให้ได้ครบหมดทุกกระบวนท่าครับสุดยอดไปเลยครับพี่
ก็ ต้อง รับเคราะห์ไปด้วย มหานครโลกทิพย์อันดับเจ็ด
แล้วสำหรับใครที่คิดว่ามีความสามารถที่มากกว่านี้
เอาไปดูกรณีโลกโซเชียลเขาแชร์คลิปจากผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่านายตะวัน
อาจจะสามารถเปิดได้สามขวดสี่ขวดอะไรแบบนี้บอกเรามาได้เลยครับเราจะไปหาคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยฮะ
ที่ไปโพสต์คลิปเหตุการณ์ที่เจอด้วยความตกใจ แล้วก็ลงข้อความบอกว่า
แล้ววันนี้นะครับผมต้องขอบคุณพี่มดแดงมากๆเลยนะครับขอบคุณครับโอ้โหวันนี้เปิดแบบ
จะลงไปห้ามก็กลัวโดนสวน ขออนุญาตเอื้อยอ้ายน้ำเด้อครับแบบ
เต็มที่เลยฮะวันนี้เดี๋ยวทีมงานกินน้ำกัน
เอื้อยอ้าย
อิ่มเลยนะครับผมโอ้โหแปลกแต่จริงครับ
ล็อก เอื้อย เอื้อยเอื้อยของพี่ๆน้องๆไหมเอื้อยน้องอ้ายพี่ป่ะ
โอ้ย
เออ
<laughs>